สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ลงในกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภค หลังซื้อส้มตำมากิน แต่ปริมาณช่างสวนทางกับราคา โดยระบุข้อความไว้ว่า ถุง หกสิบ ไม่กล้ากิน ซื้อมาดมกลิ่น พร้อมโพสต์ภาพถุงส้มตำที่เพิ่งซื้อมาจากร้านค้าแห่งหนึ่ง พื้นที่หาดกะหลิม ตำบลป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะมานั่งกินที่ริมชายหาด ซึ่งปริมาณนั้นนะครับแทบจะติดอยู่ที่ก้นถุง ไม่คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไป หกสิบ บาท ทั้งนี้นะครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก จากเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์ บชสอท ได้โพสต์ถึงการแอบเข้าโทรศัพท์มือถือของผู้อื่น เข้าใช้งานสื่อโซเชียลมีเดียของผู้อื่น หรือแฮ็กเข้าไปโดยมิชอบ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ส่วนตัว จะเข้าข่ายเป็นความผิดพรบคอม มาตรา ห้า จะเข้าข่ายเป็นความผิดพรบคอม มาตราที่ ห้า โทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากแอบเข้าถึงข้อมูลมือถือของผู้อื่น ที่มีการตั้งรหัสป้องกันไว้ ก็จะเข้าข่ายเป็นความผิดพรบคอม มาตราที่ เจ็ด โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้การก่อให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของ สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียง หรือใช้หลอกลวงผู้อื่น ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ตามแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ หากผู้เสียหายได้รับความเสียหาย ก็มีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทน ได้จากผู้กระทำความผิดได้อีกด้วย Facebook อีซอขยี้ข่าว ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า เดือด ใส่สบงแล้วทรงพลัง หลวงพี่หัวร้อน ดวลหมัดซัดกันนัว โดยไม่แคร์สายตาของญาติโยม โดยคลิปดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง ที่เป็นเจ้าภาพนิมนต์พระมาทำพิธีมงคลที่บ้าน ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งในระหว่างที่พระฉันข้าวอยู่นั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด โดยพระที่กำลังนั่งฉันข้าว ได้ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และกระโดดเข้าต่อยพระที่ยืนอยู่อย่างชุลมุน ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับผอ.สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยว่ามูลค่าการส่งออกไอศกรีมของไทย ได้เติบโตอย่างต่อเนื่องติดต่อกันตลอดช่วงระยะเวลา เจ็ด ปี มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยล่าสุดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าการส่งออก มีมูลค่าการส่งออกไอศกรีมรวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทย ห้าพันเก้าสิบเก้า ล้านบาท ขยายตัว เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อพิจารณารายประเทศ พบว่าไทยเป็นผู้ส่งออกไอศกรีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้สั่งการให้กระทรวงโยธาธิการและการขนส่ง และตำรวจทั่วประเทศ ดำเนินการกับยานพาหนะที่เปลี่ยนแปลงแตรปกติ เป็นแตรเสียงดนตรี หลังมีคลิปประชาชนออกมาเต้นข้างถนน หรือกลางถนนตามจังหวะเสียงเพลงของแตรรถยนต์ โดยฮุนมาเน็ตนะครับได้ระบุว่ามาตรการนี้ได้เริ่มใช้ในบางพื้นที่แล้ว แต่อยากให้ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่ามาตรการนี้ได้ใช้ทั่วประเทศแล้ว ทั้งนี้ยังได้กล่าวอีกนะครับว่ากิจกรรมดังกล่าวนั้นเป็นที่ไม่เหมาะ และเป็นอันตรายต่อการจราจร และกฎระเบียบสาธารณะอีกด้วย จากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศ ที่ได้โพสต์เรื่องราวน่าเอ็นดู ระหว่างคุณพ่อและคุณลูก โดยได้ระบุข้อความว่าชีวิตหลังจากมีลูกสาว โดยคลิปดังกล่าวยังเป็นไวรัลในจีน หลังคุณพ่อได้ถูกลูกสาวจับมัดจุกที่ขนขา ทั้งนี้ลูกสาวยังได้สั่งอีกนะครับว่า ถ้าเจ็บก็แค่กระพริบตา และจากในคลิปดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่าหนูน้อยกำลังมัดจุกที่ขนขาให้กับคุณพ่อ อย่างเอาจริงเอาจัง ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาชื่นชมหนูน้อยที่มีความ create พร้อมกับแนะนำให้จดลิขสิทธิ์ และก็บอกว่าตอนมัดไม่เท่าไหร่ แต่ตอนแกะนี่สิ แม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand